ผ่านมาแล้ว สาม ปีชีวิตในมหาลัย เป็น สาม ปีที่ค่อนข้างหนัก มีทั้งงาน การบ้าน และสอบ เรื่องราวมากมายที่เปลี่ยนเราไปทีละนิด แต่พอหันกลับมามองก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากๆ เหมือนเพิ่งเข้ามาไม่นานเอง เราโชคดีมากๆที่ได้เจอเพื่อนที่ดี คอยช่วยแนะนำ บางทีไม่เข้าใจก็มีคนติวให้ บางทีอ่านไม่ทันก็มีเพื่อนคอยสรุปให้ จนบางครั้งรู้สึกว่าถ้าไม่มีเพื่อนชีวิตมหาลัยอาจจะหนักกว่านี้เยอะเลย ส่วนเรื่องเรียนเราพยายามทำความเข้าใจเสมอ เพราะเชื่อว่าความพยายามไม่เคยสูญเปล่า ทุกครั้งที่มีความสำเร็จเล็กๆ เราจะหยิบมันขึ้นมาชื่นชมเพื่อให้ตัวเองได้มีกำลังใจเล็กๆ เพื่อเดินต่อไป เราเป็นคนที่กลับบ้านบ่อยมาก บางทีก็รู้สึกว่าเราอยู่บ้านมากกว่ามหาลัยอีก แต่การกลับบ้านทำให้เรารู้สึกสบายใจ ได้กลับไปซึมซับธรรมชาติ และได้ใช้เวลากับครอบครัวที่สนุกสนานกว่าตอนที่อยู่คนเดียวไปไหนๆ พอถึงช่วงปิดเทอมก็มีทริปเล็กๆไปเที่ยวบ้าง เพราะระหว่างที่เรียนทั้งเรียนทั้งกลับบ้าน เวลามันเลยไม่ค่อยเหลือ แต่ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่ายในแบบของเรา สาม ปีที่ผ่านมาอาจไม่ได้หวือหวา ไม่ได้มีเรื่องให้น่าตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขในแบบที่เราเลือก มีเพื่อนที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีตัวเราที่แม้จะไม่ได้เก่งที่สุด แต่ก็ภูมิใจในตัวเองที่สุด